น้องถามพี่บัสมาว่าการสอบตำรวจเนี่ยสรุปค่าสายตาพวกสั้นยาวเอียงต่างๆ หรือแบบปกติเนี่ยเราวัดกันยังไง แล้วหากเรามีสายตาสั้นเราสามารถสอบได้ไหมเป็นยังไงเดี๋ยวพี่บัสสรุปให้ครับคราวนี้ก่อนที่พี่บัสจะบอกว่าค่าสายตาผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยพี่บัสอยากให้น้องเข้าใจแบบนี้นิดหนึ่งครับเนื่องจากว่าการสอบตำรวจเนอะเราจะแบ่งออกมาเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆเขาเรียกว่ากลุ่มปราบปรามกับอำนวยการคราวนี้ถามว่ามีผลด้วยเหรอพี่บัสมีมากๆครับน้องขึ้นอยู่กับว่าการสอบตำรวจรอบนี้น้องอยากสอบอะไรอย่างเช่น สมมติว่าเป็นปราบปรามรอบนี้แก๊ง หกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด อัตราแก๊งนี้เนี่ยนะครับโดยปกติแล้วในกลุ่มของปราบปรามเราจะห้ามกลุ่มสั้นเด็ดขาดไม่ว่าจะสั้นยาวเอียงพูดง่ายๆทุกอย่างต้องปกติครับน้องแต่น้องคนไหนที่สายตาสั้นน้องก็ไม่ต้องตกใจไปเพราะโดยปกติแล้ววิธีการทดสอบว่าน้องสายตาปกติหรือเปล่าวัดจากเพียงแค่ว่าน้องเนี่ยอ่านแผ่นชาร์ตได้ไหมตามรูปที่พี่วัดโชว์เนอะเวลาที่เราอ่านแผ่นชาร์ตได้เนี่ยคณะกรรมการก็จะประเมินทันทีว่าเราสอบผ่านดังนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าน้องใส่แว่นหรือไม่ใส่แว่นขึ้นอยู่ว่าน้องอ่านแผ่นชาร์ตได้หรือเปล่านี่คือกลุ่มปราบปรามครับถัดมาครับน้องกลุ่มสายอำนวยการหรือว่าสายพิสูจน์หลักฐานที่กำลังเปิดตอนนี้เนาะน้องหลายคนเห็นข่าวเรียบร้อยแล้วนะครับที่จะมาวงรอบในช่วงของกลางปีหกแปดนี้คราวนี้ในกลุ่มของสายพิสูจน์หลักฐานต้องเล่าแบบนี้ว่าโดยปกติแล้วนะครับสามารถใส่แว่นได้ดังนั้นเนี่ยใครที่สายตาสั้นยาวเอียงอะไรก็แล้วแต่แต่ปรากฏว่าถ้าน้องสามารถใส่แว่นและน้องสามารถอ่านแผ่นชาร์ตได้ก็จะติดตามทันทีว่าน้องถือว่าเป็นกลุ่มปกติเช่นเดียวกันดังนั้นสรุปรวมง่ายๆว่าสายตาสั้นสามารถสอบได้และไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายงานที่น้องสมัครสอบครับดังนั้นถ้าเผื่อน้องคนไหนเนี่ยนะครับจะไปปราบปรามพี่บัสก็จะเน้นย้ำว่าสามารถแก้ได้ง่ายๆด้วยการไปทำเลสิกก็ได้โอเคไหมครับดังนั้นไม่ต้องซีเรียสมากและตอนนี้เริ่มเปิดฤดูการสอบแล้วไม่ว่าจะเป็นปราบปรามก็ดีหรือว่าอำนวยการในสายของพิสูจน์หลักฐานก็ดีดังนั้นใครมีคำถามเพิ่มเติมอีกสามารถคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวพี่บัสทำคลิปเฉลยให้เป็นรายบุคคลเลยครับ